มาใส่ผ้าบัฟ ปั่นจักรยานนะครับ สวมหัวเข้าไป ปึ๊บดึงตรงนี้มาปิดด้านหน้านะครับ ดึงตรงนี้ขึ้นมาปิดนี้จับตรงคางนะครับปึ๊บเอา ด้านสียัดเข้าไปข้างในนะครับแล้วก็ดึงตรงใต้คางขึ้นมา ปึ๊บปิดลูกตาไปเลยนะครับจัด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 ให้ลูกตาโผล่มาม้วนๆพันๆนะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนะเราได้ทรงเสร็จปึ๊บใส่หมวก เข้าไป ก็ประมาณนี้นะครับ หรือใครจะใส่แว่น ถ้าจะใส่แว่น ให้ใส่แว่นเข้าไปก่อน หรือใส่เข้าไปในผ้าบัฟก็ได้ นี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ ใส่หมวกทับเข้าไป นะครับประมาณนี้